โอ้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานเสียโจรครับนี่ โอ้โห เต็ม งานขุด สระครับนี่ สระเก่า บ่อเดิมครับ บ่อเขาเรียกอะไรบ่อโต งานขุดบ่อโต <laughs> บ่อโตของดัมกรีนครับ แบตโทรศัพท์ก็จะ ไม่ใช่ ไม้กันสั่นคือโยกเยกโยกเยกเนาะ งานแคท ประเดิมคันแรกก็ Yellow Green โอ้สวัสดีครับพี่ทินวันนี้ อย่าลืมไปดูช่องทินทบบัณฑิตครับวันนี้มีช็อตเด็ดครับ ชวน Che Chef ไปถ่ายด้วย ไปแต่ตอนติดธุระครับนี่ <laughs> วันหลังมารับเลยนะครับพี่ทินครับ วันนี้พี่ทินแกไปประจำการอยู่ บ่อรถ10 ล้อแล้วครับ ส่วน Che Chef ก็บ่อเดิมครับบ่อเสียโจย6 ล้อ โอ้ ไม้กันสั่นล่วงเมื่อสักครู่ <laughs> จะตั้งยังไม่ได้ศูนย์ฮะนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ด้านข้างก็เป็นสระน้ำของ หนุ่มๆเยาวชน แถวนี้ฮะ เต็มแล้วคันหนึ่งคัน โอ้ กระโดดน้ำเสียโจ้เขา <laughs> แกชอบ แกล้งผู้บ่าวครับนี่กำลังเล่นน้ำ ขุด ไม่ให้มากระโดดน้ำเล่นสระว่ายน้ำส่วนตัวครับนี่ ไม่ลึกครับนี่พอดีพอดี นี่ฮะเขาจะกระโดดตีลังกา เป็น ระหว่างช่วงพักเบรกครับนี่ ช่วงพักเบรกรถดั้มนี่ อ๋อดูฮะนี่ เป็นการสไลเดอร์โอ้ ขอบคุณเชโจยกันนี่แม่ โอ้โหนี่ครับโอ้โห ได้ระดับแล้วครับนี่สนุกเลย โอ้โหนี่ครับเป็นต่อไปจะเป็น นักกระโดดน้ำทีมชาติครับนี่มาจากบ่อนี้แหละครับ สุดยอดครับ <laughs> นี่ฮะ นักกีฬาโดดน้ำทีมชาติไม่ได้มาจากไหนครับมาจากบ้าน ทุ่งเรานี่เองครับนี่ ดูครับน้ำ สระแบบนี้แหละครับ สนุกใหญ่เลยเมื่อก่อน Che Chef ก็เล่นน้ำแบบนี้แหละฮะ เล่นน้ำสนุกใหญ่เลยฮะ ขอบคุณเสียจรวิทครับนี่ ให้ซ้อมอีกรอบหนึ่งครับนี่เป็นการซ้อมก่อนเตรียมตัวไปทีมชาติ ก็ประมาณ 25 ปีพอดีครับนี่25 ปีได้เป็นทีมชาติเลย บอกว่าอีกรอบหนึ่งครับ โอ้นี่ <laughs> โดดก่อนเลยฮะ โอ้สนุกใหญ่เลยครับนี่ สวนสนุกบ้านนอกครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณเสียโจ้ยครับนี่ ระหว่างรอแกว่ากลัว Che Chef มาถ่ายตอนแต่ตอนแมคโครหยุดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ วันนี้วิ่งกี่คันครับนี่5 คันโอ้น่าจะต่อเนื่องกันอยู่ ทางนู้นเขาก็ลอกฝาย น้ำกินไปยังดอก ไปเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เห็นเขาถ่ายอยู่ดิ
เมื่อวานไปอยู่
รุ่นอะไร
คมสุไอ้คอยาวไม่รู้รุ่นอะไร200ครับ
200
นี่ไปเทที่เดิม
ที่เดิมนู่นเลย
นี่ฮะเวลา Che Chef ไทยสดก็อย่างนี้แหละครับ ไป1 คันแล้วก็ <laughs> จอดครับดีนะครับที่เชจ้อยแกยังเล่นให้อยู่ตะกี้ แกซ้อมทีมชาติคันนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับ3 คนนี้อาจเป็นทีมชาตินักกระโดดน้ำทีมชาติก็ได้ โดยการฝึกซ้อมมาจากแคท 320D ของเสี่ยโจ้ยครับนี่ถ้าดังแล้วอย่าลืมเสี่ยโจ้ยนะครับนี่ สระน้ำส่วนตัว นี่ฮะหลายบ่อเลยครับนี่ทำร่องไว้หลายบ่อเลย นี่ฮะบ่อ จะเลือกบ่อไหนก็ได้ครับนี่ จะเอาแบบแนวยาว หรือ ถ้าฝั่งนี้ก็ สำหรับตื้นๆครับนี่ <laughs> โกยดินรอก่อนครับนี่ วันนี้วิ่งอยู่ที่5 คันครับ วันนี้วิ่งที่5 คัน งานแคท เคลียร์พื้นดินหน่อยฮะ ให้รถดำลงสะดวกสบาย โอ้อากาศร้อนๆแบบนี้กระโดดน้ำมีความสุขดีฮะนี่ เนี่ยฮะตอนนี้ว่ายน้ำ มีแต่อนาคตนักว่ายน้ำทีมชาติ นี่ฮะที่ฝึกอย่างดีเลย เคลียร์ทางก่อนครับนี่ตอนนี้ เอาให้ สนุกวันละ ครับสนุกวันละช็อต ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม Che Chef ครับ รับชมตอนนี้ก็ชมเจ้าปีศาจฟันปีศาจ เจ้าแคทไขลานนี่ฮะวันนี้ Che Chef ได้มา เยี่ยมอีกครั้งหนึ่งสำหรับผลงานของเสียโจ้ยทีมงานตามกรีนทีมงานเรืองแสง สักครู่ครับสักครู่รถดำก็น่าจะมาครับเพราะ ทาง Che Chef ไปประมาณ3คันครับ เจ้าดำกรีน พิทินทบบัณฑิตไปยังโน่นนี่เดี๋ยวกำลังถ่ายวันนี้ครับ ครับ โทษครับ stream ต่อครับ เมื่อสักครู่ เครื่องดับเครื่องร้อนฮะต้องขออภัย ต่อกันเลยครับ เดี๋ยวไปทำเสียจอยก่อนบอกว่าตอนช็อตเด็ด เครื่องร้อนดับครับนี่ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับนี่ ตะกี้ตอน ช็อตเด็ดเครื่องร้อน <laughs> ดีนะถ่ายวิดีโอนี้ไว้ แหมเสียดายใช้ อันนี้อย่างงี้แหละ พลาดเลยฮะนี่ ขอบคุณเชฟจ้อยครับ นี่ระวังรอรถครับเอาให้ครบ10 นาทีก่อน <laughs> ตอนนี้ ไปไหน อ๋อ ไปอยู่ครับแต่เมื่อวานไปแล้ว
เมื่อวานก็ เขาว่าได้ปลาไหลเยอะอยู่
ได้5 กิโลมั้งแล้วก็งูเหลือมตัวหนึ่ง แต่ไม่ได้ถ่ายงูเหลือมหรอก แล้วก็
อ๋อไอ้ ที่เห็นว่า
อ๋อ ใช่ นั่นแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายที่ อันนั้นถ่ายลงเฟซ
ตัวใหญ่เลยหนู
ก็นี่ซ้อม ถ้าอยู่ทะเล <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ สนุกใหญ่เลยครับนั่น คิดเหมือนอยู่ทะเลเลยครับนี่มีคลื่นอีกแหมสร้างคลื่นได้ด้วยครับนี่ โอ้โห นี่แค่น้ำเป็นสีเหลืองมาหน่อย แต่เป็นน้ำสีฟ้าทะเลชัดๆครับ ขอบคุณเสียโจ้ยครับอันล้างเมื่อกี้ขอบคุณครับ น้ำทะเลไม่ต้องไปเล่นไกลช่วงนี้ เพราะว่าต้องอยู่บ้าน <laughs> นี่ฮะสุดยอดครับสระส่วนตัวนี่หลายบ่อเลย ฮะ ครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบเท่านี้ครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ สวัสดีครับ